ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองครึ่งแล้วนะครับได้เวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวมาชมผลงานกันครับว่า จะได้ มากกว่าเมื่อวานหรือเปล่าเดี๋ยวมาชมกันครับ ใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับ สักสามโลสองโลสามโลน่าจะได้อยู่ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องครูทีปฟิชชิ่งนะครับใน YouTube นะครับใน TikTok ก็ครูทีปฟิชชิ่งนะครับส่วนใน Facebook ก็จะเป็น ธนวัฒน์สอนคำนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ